จำเป็นที่ต้องมีมาตรการการใช้ ที่ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ จึงได้เกิดวันนี้ขึ้น ผบ.จะต้องทำให้ กองเรือยุทธการเรา มีความเข้มแข็งขึ้นผบ.มั่นใจว่า วิทยากรทั้งสองท่าน ที่จะมาให้ความรู้กับพวกเรา ท่านคือผู้ที่ ทรงคุณวุฒิ ในการปฏิบัติงานในเรือ ท่านคือผู้ที่มีความรู้ และประสบการณ์ ในด้านการอาวุธ มาให้ความรู้มาเติมเต็มให้กับพวกเรานะครับแล้วก็จะเป็นวันที่สำคัญวันหนึ่งของกองเรือยุทธการที่จะนำไปสู่ความเข้มแข็ง และความเป็นมืออาชีพของพวกเราต่อไป ในโอกาสนี้ผบ.ขอเปิด กิจกรรมการสร้างจิตวิญญาณนักรบชาวเรือครั้งที่ 2 ในหัวข้อปืนใหญ่เรือณ บัดนี้ครับ
อาการทางกลของปืนหรืออาวุธประจำเรือเนี่ยผู้การนวกแล้วก็ต้นปืนเนี่ยควรจะทราบพอๆกัน แต่ต้นปืนและนวกก็ควรจะทราบ สารแบบที่เมื่อกี้พูดมาว่าระยะยิงระยะกันอะไร ก็ต้องให้แหละ ให้คำแนะนำกับผู้บังคับการเรือปืนกระบอกนี้เคยยิงแล้วขัดกี่ครั้งลูกปืนล็อตไหน ออกเรือก็ต้องเชิญ ต้นเรือ สลังเรือต้นหนต้นทั้งหมดนะมาบอกจะออกเรือทวิงขวาทวิงซ้าย ข้อจำกัดของอาวุธเป็นยังไง ของเราเนี่ย มันต้องเป็นระบบ
ศาสตร์ต่างๆตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราว่าเรามีองค์ความรู้เพียงพอ นะแต่ก็ต้องคงต้องย้อนกลับมาดูนะว่ามันเป็นเพราะอะไร เรายังเข้มงวดไม่พอนักเรียนไม่สนใจหรือว่ายังไง นะต้องช่วยกันนะครับถ้าไม่ช่วยกันมันไปไม่ได้หรอก ออกเรือแต่ละครั้งนะต้องจำไว้เลยนะว่าคนต้องไม่เป็นอะไรนะ หัวหน้าแผนกรายงานพร้อมต้นเรือรายงานพร้อมนะผู้การก็พร้อมตามนั้น นะแต่ผมขอเน้นย้ำตำแหน่งสลั่งปืนนะ สลั่งปืนเมื่อก่อนเนี่ยเขาเชี่ยวชาญมาก เป็นระดับผู้เชี่ยวชาญ นะครับฝ่าเขาจะเป็นสลั่งปืนได้เนี่ยนะเขามาแต่จ่าปืนนะครับพันจ่าปืนแล้วก็สอบจนเป็นสลั่งปืน นะ เขาจะเป็นคนแนะนำผู้การเรือได้เป็นอย่างดีผู้การเรือรู้น้อยกว่าเขาอีกนะ เพราะฉะนั้นต้องให้ความสำคัญนะครับแล้วเราก็สนับสนุนนะส่งเสริมพันจ่าปืน นะให้เขาขึ้นเป็นสลั่งปืน
สลักปืนขึ้นกลางวิชาโดยตรงกับต้นปืน นะครับนายปืนจะมีกี่กระบอกไม่รู้ ต้นปืนถามใครถ้ามีสลัก สิ่งที่ผมต้องการคือผมต้องการจะบอกพวกเราว่า พวกเราอยู่ตรงไหนในระบบ
ผมรู้การเป็นทหารเรือ มันไม่ใช่จะทำให้เราร่ำรวย แต่มันก็ไม่ทำให้ลำบากเกินไป แต่มันก็ทำให้เรายืนอยู่ในสังคมอย่างมีศักดิ์ศรีมีเกียรติในหน้าที่ของเรา เพราะถ้าขาดเราไป ใครจะดูแลทะเลไทย ดังนั้นขอให้พวกเราภาคภูมิใจนะครับและเป็นกำลังใจให้ทุกคน
ได้มาพบกันอีกนะครับแล้วก็สิ่งที่ได้มากกว่านั้นนะครับก็คือ จิตวิญญาณ หรือว่าสามัญสำนึกของพวกเราในความเป็นชาวเรือ ที่ต้องทำงานอย่าง มืออาชีพ ทำงานด้วยความปลอดภัย กำลังพลประจำเรือ เรือของเราจะต้องมีความปลอดภัย